สวัสดีครับผู้ประกอบการทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง ห้า จุดอ่อนนะครับที่ต้องระวังในเรื่องของภาษี เมื่อผู้ประกอบการทุกท่านนะครับเริ่มนะครับจัดตั้งธุรกิจในนามของนิติบุคคล ไม่ว่าจะอยู่ในรูปของห้างหุ้นส่วนจำกัด หรือบริษัทจำกัดก็แล้วแต่ เรามาดูกันทีละหัวข้อเลยครับว่า ห้า จุดอ่อนดังกล่าวมีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษบ้าง เรามาดูที่หัวข้อแรกเลยนะครับ ประเด็นแรกเลยคือผู้ประกอบการเนี่ยมักจะลืมจ่ายภาษีหรือจ่ายภาษีไม่ครบ เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าการดำเนินธุรกิจในรูปของนิติบุคคลเนี่ยมีประเด็นภาษีมากมายที่ผู้ประกอบการจะต้องคำนึงถึง ไม่ว่าจะเป็นภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่าย ภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าผู้ประกอบการนะครับไม่ได้พึงระวังให้ดีๆเนี่ยก็อาจจะทำให้นำส่งไม่ครบ หรือลืมนำส่งได้ ซึ่งจะทำให้ต้องรับผิดชอบในภาระเบี้ยปรับหรือเงินเพิ่มนะครับหรือนำส่งภาษีย้อนหลังได้นั่นเองครับ ประเด็นถัดมานะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยครับ ผู้ประกอบการหลายท่านเนี่ยนะครับที่ทำธุรกิจจำหน่ายสินค้าหรือให้บริการนะครับที่อยู่ในสโคปของนะครับธุรกิจที่ต้องจดภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือที่เราเรียกกันว่า แวต นะครับ วี เอ ที นั่นเอง ผู้ประกอบการหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะลืมไปครับว่าเอ๊ะเมื่อใดเราจะต้องจด แวต แน่นอนว่านะครับเกณฑ์ในการจด แวต เนี่ยก็คือมีรายได้จากการขายสินค้าหรือให้บริการที่อยู่ในขอบเขตของการจด แวต เนี่ยเมื่อมีรายได้นั้นเนี่ยถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาทขึ้นไปนะครับก็ต้องจด แวต ทันทีฉะนั้นเนี่ยนะครับผู้ประกอบการหลายๆท่านอาจจะค้าขายดีนะครับหรือว่าเพลินไปหน่อยนะครับก็อาจจะลืมจด แวต ขึ้นมาได้ ซึ่งการลืมจด แวต เนี่ยแน่นอนว่าจะทำให้มีค่าปรับนะครับหรือต้องนำส่ง แวต ย้อนหลัง ซึ่งประเด็นนี้ถือว่าค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียวครับ ประเด็นที่สามนะครับก็คือประเด็นถัดมาอันนี้เจอบ่อยเลยครับลืมปิดงบการเงินแล้วก็ลืมยื่นงบการเงินนะครับเนื่องจากในปัจจุบันเนี่ยการจดทะเบียนบริษัทจำกัดหรือห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ยสามารถทำได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วนะครับผู้ประกอบการหลายท่านเนี่ยก็อาจจะจดบริษัทหรือจดหจกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับบางครั้งเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ดำเนินกิจการ หรือดำเนินกิจการแล้วแต่อาจจะยังมีจำนวนรายการไม่มากนะครับก็อาจจะลืมไปว่าบริษัทของเราเนี่ยหรือนิติบุคคลของเราเนี่ยจะต้องมีการปิดงบการเงินแล้วก็ยื่นงบการเงินประจำปี ซึ่งนะครับในการยื่นงบการเงินหรือปิดงบการเงินเราจะต้องทำทุกๆ สิบสอง เดือนนะครับในกรณีที่เราจดบริษัทครั้งแรกเนี่ยนะครับรอบระยะเวลาบัญชีในการปิดงบการเงิน อาจจะน้อยกว่า สิบสอง เดือนได้ แต่โดยปกติแล้วทุกๆ หนึ่ง ปีหรือ สิบสอง เดือนเนี่ยผู้ประกอบการหลายท่านอย่าลืมนะครับปิดงบการเงิน แล้วก็นำส่งงบการเงินต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับหรืออีกส่วนหนึ่งก็คือยื่นภงดห้าสิบแบบแสดงรายการภาษีเงินได้นิติบุคคลต่อกรมสรรพากรด้วยครับ ประเด็นที่สี่นะครับอันนี้สำคัญไม่แพ้กันเลยครับก็คือผู้ประกอบการหลายๆท่านเนี่ยอาจจะไม่มีการวางแผนภาษีที่ถูกต้องนะครับแน่นอนว่าการจดทะเบียนบริษัทในรูปของบริษัทจำกัดหรือห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ยนะครับอาจบางครั้งมันอาจจะช่วยประหยัดภาษีแต่แน่นอนว่ามันก็ยังคงมีภาระภาษีที่ผู้ประกอบการหลายๆท่านเนี่ยยังต้องชำระอยู่ฉะนั้นการที่จะเสียภาษีให้ประหยัดที่สุดมีความถูกต้องนะครับและไม่มีผลกระทบตามมาภายหลังเนี่ยการวางแผนภาษีที่ถูกต้องเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญซึ่งในจุดนี้นะครับเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการหลายๆท่านเนี่ยควรให้ความใส่ใจและให้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากเพื่อจะได้มีงบการเงินที่ถูกต้องทำธุรกิจได้อย่างลื่นไหลและประหยัดภาษีด้วยครับ หัวข้อสุดท้ายนะครับก็จะเป็นประเด็นจุดอ่อนเนี่ยเกี่ยวกับการจัดการบิลรายจ่ายที่ไม่ถูกต้องแน่นอนว่าพอเราเป็นบริษัทจำกัดหรือเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดแล้วเนี่ยย่อมมีรายจ่ายที่จะเกิดขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนพนักงานค่าจ้างทำของค่าโฆษณาหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับกิจการบางครั้งเนี่ยเอกสารต่างๆอาจจะมาในรูปของบิลเงินสดใบกำกับภาษีหรือใบเสร็จรับเงินต่างๆใดๆก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือหลักการที่ผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามแต่บางครั้งในทางปฏิบัติเนี่ยมักจะมีปัญหาในทางปฏิบัติเกิดขึ้นเสมอซึ่งผู้ประกอบการจะต้องใส่ใจและระมัดระวังสิ่งเหล่านี้ให้ดีเลยนะครับเพราะว่ารายจ่ายเนี่ยถ้าเอกสารไม่ถูกต้องย่อมมีผลกระทบตามมาทั้งในเรื่องของการจัดทำงบการเงินและการจัดทำแบบแสดงรายการภาษีเงินได้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นภาษีเงินได้หน้าที่จ่ายหรือภาษีเงินได้นิติบุคคลนั่นเองสิ่งเหล่านี้นะครับผู้ประกอบการจะต้องระมัดระวังให้ดีเลยเพื่อไม่ให้มีผลกระทบตามมา เป็นยังไงกันบ้างครับกับ ห้า จุดอ่อนที่ผู้ประกอบการจะต้องระวังนะครับในเรื่องของภาษีแน่นอนว่าเมื่อเราเนี่ยเปิดบริษัทจำกัดหรือเปิดห้างหุ้นส่วนจำกัดแล้วนะครับทั้ง ห้า หัวข้อที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยล้วนเป็นสิ่งที่สำคัญทั้งสิ้นนะครับผู้ประกอบการทั้งหลายนะครับควรจะต้องใส่ใจทุกประเด็นนะครับตั้งแต่เนิ่นๆเลยเพื่อให้เราเนี่ยสามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างราบรื่นนะครับไม่มีประเด็นทั้งในเรื่องของการจะทำงบการเงินและการนะครับจัดการในเรื่องของภาษีถ้าเราเนี่ยสามารถจัดการทุกอย่างได้อย่างเรียบร้อยเราก็จะเซฟเงินในกระเป๋าด้วยภาษีก็จะประหยัดนะครับไม่มีประเด็นทั้งในเรื่องของการนำส่งงบการเงินไม่มีประเด็นกับผู้สอบบัญชีและสามารถนะครับยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้ของบริษัทต่อกรมสรรพากรได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วนะครับ หากผู้ประกอบการท่านใดนะครับอยากจะเรียนรู้นะครับทั้ง ห้า หัวข้อที่กล่าวมาในตอนต้นอย่างในแบบลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับสามารถติดตามช่องของเราได้นะครับเราจะพยายามผลิตเนื้อหานะครับในหัวข้อต่างๆออกมาเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถเข้ามาติดตามชมและเรียนรู้ไปกับเราได้อย่างต่อเนื่องครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้สำหรับ ห้า จุดอ่อนที่ผู้ประกอบการจะต้องระวังในเรื่องของภาษีครับผม
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
พวกเราด้วยนะค
พวกเราด้วยนะค
เราด้วยนะครับ
ะ
ะ
โอเคครับครับครับ เฮ้ย